ครับ
อืม แล้วก็อันนี้สามารถถอดได้
อ๋อต้องกดตัวนู้นก่อนแล้วก็ค่อยตัวนี้
ตัวนี้จะปกติใช้เข่า
ใช้เท้าใช้เข่าใช่ครับ
อ๋อ
ใช้เข่ากด
จะขึ้นลงตัวนู้นอยากขึ้น
โอเค
ใช่ครับ
ก็กดปุ่มขึ้นแล้วก็กระแทกนี่
ใช่ครับ
กดขึ้น แล้วก็
อ่ะ ไอกระบอกนี้ถอดล้างได้ครับเดี๋ยวถอด
ดันตรงนี้ ล้างน้ำเปล่าธรรมดาเลยเหรอ
ใช่ครับ
แต่ผมแน่น
มันต้องไอ้นี่
กดลง เดี๋ยวผมขึ้นนะ อ่ะปล่อย
เอาลงเลย
อ่ะ อ่ะ
เอาลง เฮ้ยเดี๋ยว
เอ้ย
ไม่ออก
ไม่ออกนะแน่น มันจะค่อนข้างจะแน่น
อ่ะออกแล้ว
ออกแล้ว
เดี๋ยวติดน็อต
อืม อืม ครับก็จะ
มีประมาณนี้
ก็ถอดล้าง
ถอดรางตัวกระบอกแล้วก็ตัวนี้มันจะเป็นคน
หน้าแปลน
อ๋อ
มาก็จะมีแถม
ไอ้ตัวนี้มัน
ครับ
มันบนล่างมันเหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันครับ
ฝั่งไหนก็ได้
ฝั่งไหนก็ได้ครับ
อ๋อ
อ๋ออันนี้ก็เป็น O-ring ที่ว่าเวลาเสื่อมก็เปลี่ยนจะอยู่
ทางโรงงานเขาแถมมาให้
ครับ
ตัว
จะมี O-ring อันนี้กับ O-ring ขอบอันนี้ครับ
อ๋อ
เวลาใส่ก็ใส่ตรง
ใส่ได้นะ
ๆอืมได้
โอเคเวลาใส่ก็ใส่ประมาณนี้ครับพี่แล้วก็
น้ำมันอะไรออก
น้ำมัน อะไร
น้ำมัน น่าจะน้ำมันหล่อลื่นของ ตัวปั๊มนะตัวดัน
น้ำมันตัวของที่เขาใส่มา
อืม ก็ ไปคีนก่อนทำ
แล้วก็ วิธีใส่เราใส่ตัวเนื้อที่เราจะ
ครับ
อ๋อไอ้น้ำมันนี่มัน
เดี๋ยวต้องล้างก่อนนะพี่
เดี๋ยวต้องคีนอีกทีครับอาจารย์แล้วก็ คอนโทรล
ต้องล้างก่อนนะ
ใช่ครับมัน
ถึงจะทำ
ครับไม่งั้น
ต้องทำความสะอาดก่อน
ความสะอาดก่อน
อันนี้ก็หมุนอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ แล้ว
เราจะใส่ประมาณนี้
อันนี้ก็เป็นหัวของ
แล้วก็ตัวหัวเนี่ยจะเป็น
ไซส์ขนาดครับ
ไซส์ของ ที่เราต้องการไซส์แบบไหนไซส์ขนาดไหน
ไอ้ตรงนี้ก็จะมี O-ring
อ๋อ
O-ring ขอโทษครับ อันนี้ก็เป็น O-ring ครับ ก็ในกรณีเปลี่ยนก็ใส่อย่างนี้ครับ แล้วก็ O-ring ปิดหน้าอีกทีหนึ่ง
โอเค
แล้วก็ขันเข้าอันนี้เลยครับเดี๋ยวนี้ผมไปล้างให้ ก็ใส่ครับ ครับก็หมุนให้แน่นครับอาจารย์ เวลาใช้งานก็ อย่างขึ้นลงก็ตามด้านหลังครับ
อ๋อ
แล้วเวลาดันก็มันก็จะออกมาทางนี้ครับ
ออกมาพอแล้วเรามันเต็มปุ๊บเราก็ ทำไงอ่ะ
เราบรรจุ
เราจะบรรจุใหม่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่บรรจุใหม่สมมติว่าอันนี้เรามันไส้มันเต็มแล้วอ่ะให้มันหยุดอ่ะให้มันหยุด
ครับเราก็หยุดก็คือกดปล่อยครับ
อ๋อตัวนี้ครับ เป็นตัวสวิตช์
อ๋อพอดัน
ครับ ใช่ดันมันก็จะดัน
ดันมันก็ทำงานด้วยพอเราหยุดดันมันก็ปล่อยหยุดปล่อยอ๋อโอเค
ใช่ครับมันก็หยุดใช่ครับ
ตัวนี้จะเป็นตัวปรับขึ้น
ความเร็วช้าครับ
เร็วขึ้นช้าใช่ไหมครับ
อ๋อได้อยู่
เป็นแบบ speed
ก็คือถ้าห
สมมติว่ามันออกช้าไปแล้วก็
มุนสุดมันก็จะไม่ขึ้นค่อยๆรีใช่ครับ
ใช่ครับ
ค่อยๆอ๋อ
ค่อยๆรี
โอเค
ตัวนี้จะเป็น emergency
ในกรณีฉุกเฉินหรืออะไรก็กดตัดมันก็จะหยุดเดินของมันครับ อันนี้ก็ปิด ในกรณีหมุนซ้ายหมุนขวาได้ครับอาจารย์
ตัวนี้จะมีประมาณฟันกลอย